สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ดูสภาพอันนี้ขนขยะออกมาไว้ข้างนอกพี่น้องจ๋า เย็นนี้เราจะกลับมาขนของพี่น้อง ขนของเอาไปอีกรถหนึ่งอันนี้มันเอาขยะในบ้านออกมาเมื่อแรงกับสิคนเอาออกไปถิ่มข้างนอกพี่น้อง แต่ว่าของในบ้านเหลืออีกประมาณสามรอบนะคะค่อยหมด บ่บ่หลายดอกแต่ว่ามันเป็นกระจิกกระจ้อยรถมันคันน้อยพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหมอน <laughs> เป็นหมอนแล้วก็เสื้อมานาตะกร้าหนึ่งเสื้อมานาที่ที่ใช้อยู่สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
นี่ก็เสื้อมานาเย็นนี้ก็จะกลับมาเอาพวกเสื้อผ้าของพ่อแม่ ของใช้ในห้องน้ำ ของใช้ในครัวเรือน มานะ สวัสดีค่ะกัน นะจ๊ะ
เว้ยอันยักลิ้นเถอะดอกอันนี้พอเลยนะ
นะ
สวัสดีพี่น้องกันแล้วทุกจ้าก่อนทุกจ้าก่อนทุกจ้าแล้วทุกจ้าหันไปหาแม่ทุกจ้าแล้ว
มานาน้อย
ทุกจ้าก่อนทุกจ้าก่อน ทุกจ้า
เฮ้ยไม่ได้สนใจ
เอ๊ะ
พี่พี่น้องคลองเขากะสิมีอีหยัง เบิ่งพัดลมนี่บ่ได้ใส่จักเถื่อพี่น้องเบิ่ง ขี้ฝุ่นจับว่าซั่น อันนี้มีแต่เสื้อผ้าลูกนะมีแต่เสื้อผ้ามานา สี่ลังห้าลัง ส่วนส่วนลังเล็กๆก็เป็นลังสมบัติของมนพี่น้องจ้ะ <laughs> เป็นของใช้ของมนลังเล็กๆนะ ส่วนสามกระลังนี่คือเสื้อผ้าลูกเสื้อผ้ามานา ได้แค่นี้ละค่ะ ส่วนที่นงที่นอนก็ ค้นอีกประมาณสามรอบพี่น้องจ๋าโอเคค่ะไว้ไปเบิ่งกันอยู่พุ่นเลยบัด ขึ้นรถแล้วอาบน้ำแล้วนะคะ หนูอาบน้ำแล้วหนูขึ้นรถแล้วนี่ มานะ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  เออจะแม่นผลบสนเจอใช่เนาะ สนเจอแน่ลูกสนเจอแน่
ไอ้แม่ข้าเจ้าลอกคลองไม่เห็นอย่างด้านข้าง
เห็นแล้วแม่เห็นตั้งแต่เมื่อคืนนะ
โอ้
แม่กลัวพ่อขี่รถตกอยู่เมื่อคืน
เอามอไซค์ถ้าเกิดว่ามันไม่รู้มันลงไปทำไม
โอ้ทำไมจะไม่รู้มอไซค์ค่อย ขี่ผ่านเมื่อคืนตอน
มันเขาน่าจะมีสัญลักษณ์บอกคนเนาะว่าลอกคลองเนาะ
ขนของนะพี่น้อง
เออ
บัดนี้เที่ยวแรงเขาก็มาเอาอันพวกอัน พวกอันของอัน ของครัวเสื้อผ้ายังไม่หมดนะที่นอนอีกผ้าห่ม ตุ๊กตามานาตุ๊กตามานาลังหนึ่ง ของใช้ในห้องน้ำพี่น้อง อืม
แม่เราจะไปทางดินแดงหรือทางดินดำ
เรื่องของครัว ไปทางดินดำไปทำไมดินแดง ไปให้มันโอบของข่อยหันติ ของสักเบิดแล้วเนาะลงนะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปขนกันเลยนะคะยิ้มหน่อยทุจ้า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 
เฮ็ดหยังกระเบื้องไงนะเด้อพี่น้อง
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วก็คุณพ่อเพชรก็เอาลงมา เอาพัดลมมาก่อนนะคะ วางไว้นั่นแหละพ่อ ขนลงมาไว้ก่อนขนมาวางไว้ข้างนอกก่อน เดี๋ยวแม่จัดเอง ขนไว้ จักรยานน้อย โอ้ยจักรยานนี่ยังบ่ได้ประกอบแต่พี่น้องซุปใจเซื่อ
บวมประกอบแล้วแต่มันบ่มีน็อตขันแน่น โอ้อีหยังก็เขาเอิ้น ไขควง
นั่นก็ของปลาสุเพิ่นได้ซื้อให้น้องมานา
แน่นแต่ขันแน่น
คืดเบิ่งมานาน้อยนี่เพิ่นนะเพิ่นเพิ่นเพิ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานะ เอาเลอะละเสื้อน่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนั่นกล่องสมบัติหนักไหมพ่อ
นะ
<laughs> พ่อรู้ไหมว่าตรงนั้นมีอะไร
มีอะไร
เงินเหรียญ
โอ้โห
ประมาณห้ากิโลอ่ะ อืม เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบ ก็ยังว่าอันไปอยู่บ้านหลังนั้นบ้านเช่าตัวนะฮะแค่เหรียญสิบไปซักผ้านะพี่น้อง เบิดเป็นพันแล้ว อืม เหรียญสิบมันนะมันสะสมไว้บักกันหลายๆ แค่ไปซักค่ะถ้าถ้าบ่หยอดถ้าบ่ใส่เหรียญสิบมันก็หยอดบ่ได้เนาะตู้ซักผ้านะ อืม ใช่เอาไว้นั่นแหละราวตากผ้าละอันอีกอันนึงล่ะมันมีสองอัน
นอน
อันนึงของมะนาวอันนึงของแม่ คนละอัน โยนเลย อืม
เรือสมบัติลูก
อยู่นู่นก็มีเรือแต่อันที่นอน เรือลายอยู่พี่น้อง เยอะเยอะอยู่ คนอีกประมาณสามเถี่ยว เบิดเลย ของอ่ะอีกสอง สองเถี่ยวของ เถี่ยวที่สามกับขยะพอดี เขาต้องก่อนเขาสิออกเขาก็ต้องอันเก็บกวาดให้เพิ่นแหน่จ้าน้อยเนาะ เขาบ่ออกไปผูกหกเด้อเขาก็ต้องทำความสะอาดให้เพิ่นนำเห็นว่าก็ได้ แบบเอาง่ายๆซักขยะที่เขาใส่ในบ้านน่ะแล้วเขาออกมาให้เบิด
นี่แม่
อืม
ไปใส่มาใส่ขาไปขึ้นนี่
อะไร มันแนวหนึ่งเข่า อืมไว้นั่นแหละ อืม
กองทัพต้องเดินด้วยลำไส้เล็กไส้ใหญ่
อืม ใส่เน่าน้ำบ่
<laughs>
<laughs> พ่อหัวทำไมอ่ะ พ่อ
ย่ำตายคุณแล้ว
พ่อหัวเราะทำไมอ่ะไส้เน่าอ่ะ ก็ ก็เห็นพ่อไส้เน่าทุกวัน
<laughs>
ไม่มียังพี่น้องเอ้ย ตดสิมนเดิม มนซูนให้เรามันจะด่าเราอ่ะใส่เจ้าเน่าดิเจ้าสมาตดเมนตายเถอะ <laughs> โอ้ยว่าว่าว่าอะไรกันจะหัวดิพี่น้องเอ้ยเออเอา คนตดที่ซื้อก็สิว่าใส่เน่าโย ตดอีหยังคือจะมันเหม็นขับบนไปแผ่นดินไทยอย่างนี้
โอเคพี่น้องรอบนี้นะครับนี่
ข้างหน้าล่ะ
ยังมีอีกเลย
อ้าวยังค่ะข้างหน้า เอาลงมาข้างหน้าข้างคนขับด้วย อ่า อันนี้ก็สัมภาระเสื้อผ้าแม่ ข้างคนขับด้วยจะมีหมอนสามลูก อ่าเบิ่งพนาหน่อยไปเลยเด้อพี่น้อง นั่นแหละรถมันขั้นน้อยนะพี่น้องคนในเจอเราที่นี่แหละอะไข่ดอกมันไก่
หน่อยแล้วมันมันพื้นที่ใช้มันหน่อย
เอาหมอนมาก่อนสิพ่อ ระวังเสื้อผ้าลูกร่วงนะซักหมดแล้วนะ อืม ควรเอาเข้ามาเลยอันนี้เสื้อผ้าอันนี้เอาเข้ามาเลย อืม พี่น้องของมานา หมดหรือยังเอ่ย
ยังครับ
ยังอะไรอ่ะ มานะมานะ มาสวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาก่อน แม่เหนื่อยแล้วเกินแม่มองสภาพของแล้วแม่ก็เหนื่อยละ ช่วงนี้แม่ไม่ได้พักผ่อนเลยหนูเอ้ย ทำไมเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยมากเลยอ้าว เป็นสาวแล้วนะพี่น้องเบิ่งหน้าคนเป็นสาวหน่อย ชื่อจ้าชื่อจ้าหรือยังอ่ะ ชื่อจ้าชื่อจ้าก่อนสิหัน มองกล้องก่อนสิคะ มองกล้องมองกล้องก่อนลูก เอาตาย <laughs> เป็นอะไรเมื่อยเถอะติ
โอ้
อ้าวเดี๋ยวแม่ทยอยขนเข้าบ้านทีนี้เปลี่ยนกัน
โอเค เอาบ้านนี่เป็นที่ของผู้สาวบัดนี้ครับเมื่อกี้ผู้บ่าวขนให้แล้ว <laughs> ไม่ยัง
ก็เข้ามาสิลูก
อันนี้เป็นเป็นเพิ่นเล่นเฮียนน้อยอยู่กับเพิ่นที่แม่นี่
อันนั้นเพื่อนมาหน้า
เออ
เข้ามาเร็ว
ไปเดี๋ยวพ่อเข้าไปเบิ่งเข้าไปนะไปพี่น้องไปเบิ่ง
ไปทางเข้าไป
มามามา พี่น้อง เบ้ยอันนี้เขาที่เขาทางบันไดนะครับ แล้วก็สะอาดขึ้นแน่แล้วพี่ซุปเปอร์ค่ามานะ ล่ม แต่ว่าห่อนเด้อพี่น้อง
ที่ทำกันดีหรือ
ไอ้มันมีฝ้าเนี่ยมันโอ้
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ
ครับผม ครับ
เอ่อสาวลาวบ่าวอีสานมีเอ่อสินค้าอันใหม่มาแนะนำขายนะคะคุณลูกค้าคะ
ขายอะไรครับ
ขายผ้าขนหนูค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ
<laughs> ว้า
ช่วยซื้อหน่อยนะคะคุณลูกค้าคะ
โอ้วันนี้ที่เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์
ใช่ค่ะ คือซื้อมาใหม่ค่ะคุณลูกค้าคะ เนี่ยเนี่ย ผืนนี้จากสามร้อยเก้าเก้าเหลือร้อยหนึ่งนะคะ
ไม่กันว่านั่นถือว่าไปหารับเสียผาดมาขายออนไลน์พี่น้องหมดเนาะไปเลย
ซื้อสามผืนพี่น้องจ้ะ เนี่ย ช่วยซื้อหนะนะคะเนี่ยจากผืนละสามร้อยเก้าเก้าเหลือลดร้อยหนึ่งนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะโอ้โอ้พอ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 
อื มครับ
แก้วแก้วมันจะร่วง
ได้ จะได้อะไรมา
อืม
มามามา มามาพ่อเสียว
นี่ยังไม่ได้ซัก
อืม
ซื้อมาไว้ใช้นี่แหละ คือในบ้านผ้าขนหนูจะเยอะมาก
อืม
เอาไว้ให้มะนาวใช้ไงพอมะนาวโตเป็นสาวมะนาวก็ได้ใช้ ของมันลดราคาพี่น้องจ้า จากราคานี่ไงป้ายไม่ได้พูดโกหกนะพูดเรื่องจริง เนี่ยตามป้ายเลยสามร้อยเก้าสิบห้าบาท ลดเหลือผืนละร้อยบาท
อื
ก็เลยจัดเลยสามผืน
ม โอเคครับ
พี่น้องจ้า
ขอดูห้องนอนได้ไหม
ได้ ดูเลย
ไปไป ไปไปไปพี่น้องเราโอ้ ห้องนอนเพื่อนพี่น้องมา อ่าตัวย่างเต้าอันฟูบเนาะเขาเอิ้นฟูบเนาะที่นอนนะเนาะ
ซื้อเสือให้มัน
เอ๊บมันยังนอนบัน ห้องนอนก็กว้างดีอยู่พี่น้อง แต่เขาต้องเปิด
มีกางเกงในด้วยนะ
ได้ไหม
เกงใน
เออไม่เป็นไรเอาเก็บห้อง อึ๊บ อืมต้องเอาอันนี้ให้ลมเข้ามาเอออุ้ย นี่ เราเปิดนี่ให้ลมเข้ามา เออเย็นว่าแม่ไปเนี่ย เฮ้ยใครมามาใครเข้ามา ใครเข้ามาเอ้ยโอ้ เอาให้น้องคนเมียนไปก่อนพี่น้องหันออกไปทางนี้ก็จะเป็นสวนของเราครับผม หันออกไปทางนี้ก็เป็นสวนของเรา ทางนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านเห็นไหมมีหลังหนึ่งพี่น้องบอกว่ามีบ้านใกล้เคียงไหมมีครับผมเห็นไหมที่ประตูบ้านเขาครับผมอันนี้เขาก็จะมาทำบ้านเหมือนกัน กำลังจะทำกำลังคูนดินทิ้งไว้ก่อน อันนั้นก็อยากซอยเจ้าที่แม่นะแม่ โอ้ยผู้อยากซอยแม่ก็ได้เนาะ ผมดูพี่น้อง ว่านว่าน
โอ้ยจะลากเห็ดยังแบบนี้เนาะ
โอ้ยเนาะ
เอาก้อยแม่มือ
โอ้ยเอาขาขึ้นไปด้วยนะโอ้ยันหงายหลัง
เข้าไปได้ไงแบบนี้
<laughs> ขั้นในแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่กะจิทายเบิ่งซ้ำนี่วันนี้ก็รอพุ่นละบัดนี้เก็บของเมียนของยังเรียบร้อยหมดแล้วที่จิทายพี่น้องเบิ่งบัดนี้นะแม่เนาะ อันนี้ก็ขอขอบอกขอบใจขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับชม เอาไอ้ที่รีบอกให้พี่น้องฟังกันหน่อยอีกจักใดจังที่แล้วบัดนี้ จักรถ
สองวัน
แต่ว่าเขาบ่คันให้มาอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อคือว่าเขาขนของมาไว้ก่อนทยอย
มันไม่มาหรอก
ทยอยทยอย
จะนอนที่เถียงนา
เออทยอยเขายังนอนในเถียงหน้าความยังคันมีไฟ
สิไปซื้อไม้พ้อยแข็งมากกว่ายักษ์ใหญ่พี่น้องไม้พ้อย
อืม
ด้านยาวๆนะ
อืม
ต้องต้องมาเอายักษ์ใหญ่ออกก่อน
ได้พี่น้องเมืองอะไรนี่
อืม
อืม หลังคาเพิ่น โอ้ไฟเพิ่นแบบเป็นเกี่ยวลงมาแบบนี้เลย ป้าพี่น้องเมืองหลานมีเจ้าเห็นอย่างอยู่โอ้ย โอ้เนาะ มันไปแล้ว มวยเราไปแล้วปะเนี่ย
ง่วง ไปคนฟ้องเขามา
เออ
เอาคนเขามาคนเขามา
มัน เอาเอาคนเข้ามาลูกหูจักแต่เด็กพี่น้อง
เอามามามาให้แม่มา
อ่านหูจักแต่เด็ก ก็ในก็ขอบคุณขอบใจพี่น้องที่ยังรับชมเนาะแม่เนาะว่าเขาเรียนหยังเนาะแม่เนาะ บ้านหลังนี้กับน้องอยู่เขาก็จะฮักคือกันเด้วันนี้บ้านเรามันใกล้ใกล้ของเฮาอยู่เพราะว่าเฮียนมันก็ใช้เวลาโดนบ่ว่าสิแล้วง่ายก็สิอยู่หลังนี้โดนเติบเนาะแม่เนาะจนกว่ามันจะได้ขายหมดแล้วเนาะ
แม่
อันเพิ่นขาย
ถ้าเพิ่นได้ขายเมื่อใดเขาก็เตรียมตัว
แม่นกันเพิ่นได้ขาย
คงไม่มีที่ไปแล้วล่ะคงต้องเข้า
ก็คือเข้าสวน
สวน
<laughs> ใช่
ซื้อเต็นท์มากางนอนเอา
ใช่เฮ้ยอย่างน้อยก็ซื้อขนมมาลงสักอัน อืม เอาสำหรับคลิปนี้ไว้อำลาพาจากพี่น้องไปบ้านนี้ก็จะรอเซ็ตจังกี่ทายพี่น้องเบิ่งเนาะแม่เนาะไอ้เพิ่นมาตัดหญ้าตัดยุ่งตัดหยางเนาะมันนี้เนาะ
อืมเดี๋ยวมันจะต้องมาโจกมาทางขางเพื่อนก่อน
แม่นมันนี้
ค่ะเพิ่นมาจังน้อย
อาทิทายเกี่ยวกับการทำความสะอาดข้างนอกวันนี้เนาะ อืมก็ก็รอเบิ่งเจ้าของบ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิมาตัดหญ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ